ใช้สกินแคร์ทุกอย่างที่เป็นสีส้ม สามสิบเอ็ด ชิ้นด้วยนะ สีส้มที่ต้องดีต้องปัง ต้องแบบผ่านการใช้งานมาแล้วจริงๆ ไม่แบบส้มอันนี้ส้มจริงหรือเหลืองวะส้มโห เอาอะไรมาไม่ส้มเอ่ยหนูอุ้ยส้มอย่างข้างในจริงนับเป็นได้นะเนี่ยเข้มมากเลยดูดิแต่ก็ต้องใช้ป่ะเป็นส้มแบบพีชพีชอันเนี้ยปังที่สุดตัวนี้เนี่ยกันตายของจริงตัวนี้หอมมากหอมแบบทำแบบคุณอินนะครับทุกคนวิเฉลยไปแล้วข้างในเป็นสีส้มจากทุกคนเห็นปะ สวยมากหน้าตื่นเลยอะตื่นตื่นตื่น สีส้ม อันสอง ดอมส้มส้มหลักพ่อ
พุ่งสู่สามแสน subscribe
ฝากกด
ไลค์แชร์ subscribe Superthankky Channel
สวัสดีครับสวัสดี channel สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับทุกคนก็เอาจริงแกไม่ได้ <coughs> เสียงยังไม่ค่อยดีขึ้น เอาจริงแกเป็นคอนเทนต์อุ้ยหัวเม่งว่ะสปอนเซอร์ครับใครจะทำแบบหนังหูหนังหัวผมอะไรก็เข้าได้นะครับไม่ได้เกี่ยวเรื่องนี้แกหยุดวันนี้นะครับทุกคน <laughs> บอกตรงจริงไม่ได้อยากทำ <laughs> ใส่ชุดสีส้มตั้งแต่เมื่อคืนตื่นเต้นกับการทำคอนเทนต์นี้สุดๆวันนี้จะมาทำคลิปนะครับทุกคนใช้สกินแคร์ทุกอย่างเครื่องสำอางทุกอย่างที่เป็นสีส้มแล้วต้องสามสิบเอ็ดชิ้นด้วยนะ
ไม่ได้มีนัยยะอะไรเลย
อยากใช้จริงๆซึ่งบอกว่าวันนี้เนี่ยจะใช้จริงๆสามสิบเอ็ดชิ้นที่เป็นสีส้มสีส้มที่ต้องดีต้องปังต้องแบบผ่านการใช้งานมาแล้วจริงๆไม่แบบหมกเม็ดมูนู่นนี่นั่นแล้วก็จะต้องกินต้องใส่สีส้มทุกอย่างต้องเป็นสีส้มภาพหน้าจอนี่เป็นสีส้มอ๋อไม่ใช่เริ่มที่อะไรก่อนดีนะอืมอาบน้ำกันไหมไปอาบน้ำกันดีกว่า ฉันใส่ชุดสีส้มด้วยนะเพื่อใส่ซ้ำด้วยอย่าบอกใครล่ะ มาเช้าด้อมส้มเดี๋ยวหาก่อนตอนนี้สีเขียวได้ไหมไม่ได้สีม่วงมีอยู่นะแต่ไม่เอาอ๋อปกติใช้เป็นสีฟ้าอยู่เฮ้ยสีฟ้านี่ยิ่งไม่ได้กลับดีกว่า เราเล่นเพราะมันเป็นสีส้มใช่ป่ะเพราะวันนี้เรามาในธีมสีส้มด้อมส้มส้มหลักพ่อ มาตัวแรกถูกและดีนะครับทุกคนนะอันนี้ก็เลย Nivea Bright C นะครับ and Hya Vitamin Micellar Water นะครับทุกคนหรือเรียกก็เป็นแบบ micellar แบบเขาเรียกว่าอะไรตัวแบบสกัดเย็นนะทุกคนซึ่งตัวเนี้ยเห็นไหมจะใช้แบบเยอะประมาณนึงเลยเพราะว่ามันแบบ เบียบสะใจก็ไม่หมดอ่ะคือหมดหน่อยอ่ะเช็ดนะครับแบบสำลีสีขาวคราวนี้คุณหน้าดีขึ้นมากจากที่แบบเป็นสิวแบบหนักประมาณนึงนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปแบบ sample ให้ดูนี่สิวแบบนี้เลยตอนนี้คือไร้สิวจ้าซึ่งเนี่ยทุกคนมันจะมีกลิ่นที่แบบหลายคนจะชอบหรือไม่ชอบนะมันไม่กลิ่นส้มๆซึ่งจริงแต่ก็ไม่ค่อยชอบกลิ่นเท่าไหร่แต่กลิ่นดีนะแต่พอใช้ไปใช้มารู้สึกว่ามันส้มส้มอ่ะทุกคนเข้าใจปะเออเพราะฉะนั้นใครชอบกินเค้กส้มก็จะชอบอืมกินเหมือนเค้กส้มจริงๆ ซึ่งบอกเป็นเจลล้างหน้านะครับทุกคนนะซึ่งจริงๆนะเจลหน้าจะใช้ของอินโนอยู่ทุกคนจะรู้เลยว่าอินโนคือลูกรักของพระเจ้าที่แบบมอบให้คนเป็นสิวจริงๆฉันไม่เรียกว่าอินโนฉันอะข้างในมันเป็นสีส้มจ้ะทุกคนแต่ข้างในเป็นสีเดียวปุ๊บปุ๊บสีแดงแต่ต่อให้เป็นสีส้มได้ปะคือส้มทั้งภาพเลยก็ได้เห็นปะให้นี่ก็ส้มละเนี่ยขายของก็ยังฉันให้ดูจริงว่ามันมันส้มจริงนะแกดูนี่ เห็นปะ มันเป็นสีส้มของแบบดากอนบัตมันก็เลยแบบส้มส้มส้มนะครับทุกคนนะนี่ดากอนบัตของแท้ของเพียวๆไม่ผสมสีนะจ๊ะที่มาของความใสเออแกใครเป็นสิวหนักๆนะสูตรเก่าอ่ะฉันขายแบบเยอะมากๆฉันบอกเลยว่ามันยังแบบเห็นปะมีความส้มๆฉันบอกเลยนะว่าตัวนี้นะอุ้ยเป็นสีแดงนะฉันบอกว่าตัวนี้นะอืมทุกคนเอ้ยมันแบบมันดีอ่ะแล้วมันจบจริงๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยคืออยู่หน้าดีขึ้นมากคือของเดิมสูตรเดิมเราบอกก่อนว่าเราใส่สารสกัดของการลดและการระคายเคืองแล้วก็ฟื้นฟูผิวนะทุกคนเราใส่ไปหกชนิดดอกไม้แบบฉ่ำๆจะมีคนอ่ะแบบบอกตลอดว่าเฮ้ยพี่แดงแก้ตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยอย่างเงี้ยใช่แบบเหลวเกินไปเมื่อแบบว่าอยากให้แบบฟื้นฟูได้หนักกว่านี้ไหมชุบชีพกว่านี้ไหมอย่างเงี้ยเรารับทุกคำติชมนะทุกคนมาดัดแปลงใครเป็นสิวหนักๆแล้วตอนนี้สี่วันนะแกสี่วันจริงๆแบบจากการใช้งานจริงของแต่แล้วคนที่เคยใช้ไปสี่วันคือรู้เรื่องนะด้อมส้มฝากสนับสนุนด้วยนะจ๊ะถ้าจะขายดีขนาดไหนวะแก กับไอ้ขายดีมากอยู่แล้วอะถ้าเกิดเขาเป็นนายกจริงๆอะ ตอนนี้ผมโดนกดน้ำ มาสูตรใหม่แล้วออกง่ายมากนี่เสร็จแล้วนะครับแกเอ้ยหน้าดูดิ ไปเดี๋ยวเข้าไปในห้องดีกว่า มาครับสาวๆทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะครับบอกก่อนว่าว่าตั้งอาจจะผสมผสมนึงนะยกมือไหว้เลยอยากให้ของจริงเลยสุภาษิตยกมือท่วมหัวเอาตัวไม่รอดยกมือท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ฉันจะขอรวมๆนิดนึงนะทั้งเครื่องสำอางทั้งสกินแคร์ทั้งแบบคอลลาจงคอลลาเจนอะไรทั้งก็จะรวมๆนะทุกคนนะมาตัวแรกกันก่อนเลยอะมาร์กหน้าแล้วกันตอนนี้ส้มอันนี้ส้มจิหรือเหลืองวะส้มแต่ว่าคนละส้มคนละเฉดอันนี้คือนะครับทุกคน Vika Skin วี ซี เอ Mark นะครับมานะตัวนี้ก็ช่วยเรื่องแบบความขาวใสนะใครที่แบบมันมันจะมีวิธีการเล่นของเขาเลยนะคือแบบเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเขาจะให้พับแบบเนี้ยปึ๊บอย่างเงี้ยแล้วกด ปึ๊บเนี่ยลงไปแล้วมันก็จะฟุบลงไปข้างล่างอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แล้วก็พลิกมาทางนี้แล้วก็แกะได้เลย อันนี้น้ำเยอะมากทุกคนดูจะให้ดูว่ามันแบบมันฉ่ำแบบโอ้ยสุดจะฉ่ำ แบม ลงไปเลยทุกคนดูดิความแน่ความอะไรขึ้นปะ สิบนาทีเจอกันครับทุกคนเฮ้ย
A few moments later.
มาครับทุกคนพร้อมแล้วนะครับทุกคนนี่จะให้ดู โหสุดๆไปเลย
ทำอะไรเบอร์นั้นล่ะแม่
ตัวที่สี่มาอย่าไปเสียเวลาตัวนี้ละกันตัวนี้ก็คือส้มของจริงเหมือนกันนะครับอาจจะมีไล่ขาวนิดหน่อยแต่คือหลักๆก็คือส้มกอรี่นะครับวิตซีนะครับทุกคนนะตัวนี้เคยกินอยู่แล้วรีวิวไปหลายคลิปแล้วเหมือนมากๆเหมือนกันนะครับตัวนี้มันเป็นตัวแบบว่าบำรุงตัวนี้กินหนึ่งเม็ดเท่ากับมะเขือเทศสามสิบสี่ผลนะครับทุกคนก็คือใครไม่ชอบกินผลไม้เนี่ยตัวนี้ช่วยได้แล้วก็ทำให้แบบแก้มมีความเลือดฝาดมีความแบบผิวดีขึ้นรอยแดงรอยดำดูจางลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนคือหลักเราช่วยการทาครีมอยู่แล้วใช่ปะแต่ตัวนี้ก็ช่วยแบบเสริมสร้างด้วยแล้วก็กันแสงแดดได้อีกด้วยนะครับกินสองเม็ดไปเลยนี่ ไม่มีน้ำ เหลือแค่นี้ได้ได้ อ่า มานะครับสาวๆ next step ต่อไปอ่ะตัวนี้จริงๆมันเป็นสีแดงนะทุกคนอ่ะอย่างที่บอกนะแต่ว่าเนี้ยเนื้อเป็นสีส้มก็อนุโลมฉันหน่อยจะได้ขายของฉันหน่อยแก approve นะครับอันนี้คือแอบให้ดูแพ็กเกจจริงๆอะแพ็กเกจก็ประมาณนี้แต่ว่าข้างหน้ายังไม่เห็นนะครับทุกคนนะอันเนี้ยปังที่สุดต้องทำกับคุณอิงนะครับทุกคนวิฉันเฉลยไปแล้วทำคุณอิงจริงๆแล้วก็เนื้อเป็นสีส้มจริงดูมีส่วนสำหรับเป็นดราก้อนบัตเหมือนกันนะครับทุกคนนะใช่ว่าไม่เคยบอกให้ใครรอเซรั่มตัวเองเลยนะจนกระทั่งผลิตเองอะถึงบอกว่าโอ้โหทุกคนรอเหอะเพราะผิวคุณจะแบบที่สุดแห่งวงการบันอะเข้าใจปะเพราะว่าทางโรงงานคุณอิงเนี่ยทำแบบค่อนข้างละเอียดแบบละเอียดมากๆแบบอันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ถ้าเกิดอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหยากมากแต่คือข้อดีคือแบบมันเป๊ะออกมาเป๊ะปังอะทุกคนแล้วก็ส่วนผสมอัดแน่นจริงๆนะครับยอมราคาสูงนิดนึงแต่คือหลักๆคือปังอินโนเซรั่มนะครับทุกคนที่เราแอบพบอยู่ตัวที่สี่แล้ว อ่ะตอนนี้หน้ามีความแบบชุบชับหนึบหนับประมาณนึงนะครับทุกคนนะต่อเลยเนาะ สีส้มอันนี้ก็คืออนุโลมได้เป็น
ไอ้ส้มนะแกมาเถียงแกเห็นเป็นสีเหลืองแต่จริงบอกส้มของจริงส้มจ้ะ
แกตาเนื้อส้มเป็นอะไรเอ่ย อ่านี่คือ V Back Body Mist นะครับตอนนี้คือที่ฉีดฉีดสิวที่หลังแต่ต้องฉีดก่อนเลย ทำไมเสื้อเปียกอ๋อหันรูผิดด้านหันรูผิดด้าน เสื้อเปียกเลย เก่งมากเลยแตงตัวที่ห้าแล้วลูกอ่ะ โทนเนอร์วานิต้าละกันตัวที่หกตัวนี้ใช้ดีเหมือนกันนะครับทุกคนต้องใช้อยู่อ่ะตัวนี้คือวานิต้าโทนเนอร์นะครับทุกคนนะก็เหยาะเลย หกแล้วเนาะหกแล้วตัวที่เจ็ด นี่จ้ะ นี่จ้ะ ทารักแร้หน่อยจ้ะ ฉันมีตอนนี้ฉันมีได้ไงวันเนี้ยทอสคูลสปอร์ตนะครับทุกคนนะอันนี้คือเป็นแบบที่ทารักแร้นะครับส้มฝาส้มโอ้ยจะข้างล่างเป็นสีน้ำเงิน ส้มนะครับทุกคน ทารักแร้ ตัวที่เจ็ดต่อไปตัวที่แปดมาลงกันแดดกันก่อนเลยอันนี้ของเวต้าเหมือนกันนะครับทุกคนนะอันนี้ใช้หลายอันมากๆแล้วจริงๆนี่แบบ no sponsor นะครับก็แบบเวต้าเป็นกันแดดตัวเดียวที่รู้สึกว่าเออต้องชอบนะทุกคนนะแล้วก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับแต่ว่าจริงๆทาเยอะไม่ค่อยได้จริงๆกันแดดทุกแบรนด์เนาะ อืมพอหน้ามันชุ่มชื้นแล้วมันลงทุกอย่างง่ายหมดเลยว่ะทุกคนดูดิ ผิวใสมากเฮ้ยทุกคนนี้มันตัวที่เก้าแล้วนี่หว่าถูกปะถูกไหมฉันมึนอะไรวะเนี่ย cleansing เจลล้างหน้ามาร์กหน้า
คอลลาเจน เซรั่ม ฉีดสีที่หลัง โทนเนอร์ รักแร้
กันแดดเอ้าเก้าแล้วจริงๆเว้ย เก่งมากแตงตัวที่สิบอะไรดีวะเนี่ยแกช่วยจำให้ตัวที่สิบด้วยนะอะไรดีวะช่วยด้วยทุกคนโอ้โหไม่มีรองไม่มีรองพื้นที่เป็นสีส้มเลยอ่ะเฮ้ยเอาดีๆนี่ไหมออกส้มๆไหมจองเซมุนไม่ได้อ่ะจะไม่ขี้โกงคนดู โทรหาตีก่อนฉันเคยเห็นเนี่ยเมเบลีนสีส้มฉันเห็นอยู่
ฮัลโหลครับ
ตี
ครับ
ตีไปซื้อนี่ให้หน่อยได้ปะ Maybelline ไอ้ที่มันเป็น tint สีส้มๆอ่ะในเซเว่นอ่ะขอร้องละ please
ฟรีนี่เป็นติ้นสีส้ม
อืม
โอเค
ขอบคุณครับเรารอดแล้วทุกคนระหว่างนี้ เอานี้ก่อนแล้วกันนะตัวที่สิบอันนี้คือบอนดี้นะครับวิตามินซีเรนจีนะครับทุกคนจะเป็นรสออกแบบส้มๆลิ้นจี่ลิ้นจี่หน่อยอันเนี้ยส้ม นี่เอาเลยมาไม่ส้มเอ่ยหนู อุ้ยส้มอย่างข้างในจริงนับเป็นได้แล้วเนี่ยแต่ไม่อยากนับนะครับเมื่อกี้โกตัวที่สิบโอ้ อร่อยวะ อิ่มละ ทุกคนพิมพ์ขอบคุณตีมาคนละหนึ่งประโยคนะขอบคุณตีขอบคุณตีมาให้เยอะๆเลยพอซื้อมาให้แล้วจ้าสีส้มอันนี้ส้มจริงนะอ่ะให้ดูก่อนฉันไม่เคยใช้ด้วยอันนี้คือ Maybelline New York Fit Me Face Tint นะครับทุกคนนะไม่เคยใช้ด้วยกูเบอร์อะไรวะเนี่ยเบอร์ศูนย์ห้า เข้มไปป่าวะเนี่ย <laughs> ตีเข้มมากเลยดูดิแต่ก็ต้องใช้ป่ะก็ลงข้างนอกนอกแล้วกันเนาะ อืมลงมาเลยอ่ะลงไปเลยครับทุกคนวิสีมันค่อนข้างกลืนกับผิวตรงเลยนะจริงๆแล้วเนื้อข้ามบางเบาเลยเฮ้ยเนื้อเบามากเลยนะเนี่ยแต่คือเหมือนไม่ทาอะไรเลย เพราะแบบ สีเข้มมากดูแต่ว่าทาไปก็คือโอเคอยู่หมายถึงว่ามันดูกลืนไปกับผิวนะครับทุกคนนะอาจจะเป็นเพราะน้องเป็นเนื้อแบบเนื้อ cushion ด้วยฉันยังต้องมานั่งจดความจำก็ไม่ค่อยจะดีอ่ะทุกคนเขาทาเสร็จแล้วก็คือเนื้อเขาเบาประมาณนึงเลยนะทุกคนนะแล้วก็ไม่รู้สึกแบบว่า bright อะไรเนื่องจากว่าตีซื้อสีเข้มมามากเลยอ่ะตีตีเอ้ย อ่ะมาต่อไปนะครับทุกคนส้มนะครับทุกคนอันนี้คือเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงนะ blush นะครับผม fancy blush เป็นเนื้อสีส้มแบบนี้เลยฉันรอดละฉันต้องทาแก้มส้มไปข้างนอกเนี่ยเนาะ นี่เห็นปะเห็นสีไหม สีหน้าเอาจริงให้ไม่เปลี่ยนเลยนะทุกคนนะบริงของ Fit Me ตัวนี้ที่มันตีนริงน่าจะลองมาทำคลิปกันหน่อยเนาะแบบทดสอบละเอียดละเอียดอะแต่แอบมีเม็ดๆอะไรเล็กๆไม่รู้อะต่อไปจะลงเป็นแบบว่าที่เขียนคิ้วเขียนคิ้วได้ไหมขอเขียนคิ้วได้ไหมได้ไม่ได้เลยหรอใครตอบกูวะเนี่ย ทาปากเป็นสีเอาแบบส้มๆแล้วกันแต่แพ็กเกจไม่ได้เป็นสีส้มนะอันนี้ต้องอ่านลงมาฉันหน่อยเพราะว่าฉันต้องทาปากด้วยเอาส้มๆนะทุกคนดู นี่จริงแพ็กเกจเขาก็ดูส้มๆนะเห็นปะอันนี้ฉันได้อันนี้ได้อย่ามา ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะแล้วก็ลงตานิดนึง ตาจะไม่ติดนิดนึงหรออ่านี่ นี่ชมพูยังไปส้มยัง
ชมพูยัง
อ๋อเมื่อกี้ลืมแนะนำทุกคนอ่ะอันนี้คือเป็นลิปแบบลิป ซี เอ็ม ซี นะครับทุกคนนะเครชี่นี่ก็คือลงไปเลยตอนนี้สีสวยเลยนะทุกคนนะสีสวยทั้งสามเบอร์ของจริง จากนั้นไม่มีอะไรลงได้แล้วนะทุกอย่างหมดแล้วที่เป็นสีส้มผิวไงอ่ะอันนี้เหลืองอันนี้เหลือง
อันนี้เหลือง
อันไหนส้มวะอันนี้ส้มเนาะลงนี้ละกันนี่อันนี้ซิต้านะคะทุกคนนี่อะซิต้าเฮ้ยแต่อันเนี้ยเนื้อบางเบาขึ้นมากเลยอะเขาปรับสูตรใหม่ทุกคนอันนี้ต้องให้เลยนะแล้วคืออันสูตรที่เป็นธนาคารคือดีมากแต่นั้นเป็นสีเขียวนะครับทุกคนอันนี้คือ สิบสาม สิบสี่ฉันให้คนนี้เลยนี่ของคุณอะไรนะของคุณอุงเอิงอันนี้ส้มเหมือนกันนี่เป็นส้มแบบพีชพีชอันนี้ได้อย่ามาขี้เอ้ยอย่ามาขี้โกงได้ก็คือได้รักก็คือรักหลงก็คือหลงอันนี้มันจะช่วยเรื่องปรับสภาพผิวแบบให้ผิวขาวระดับหนึ่งเลยนะทุกคนนะแล้วก็มี เอส พี เอฟ ห้าสิบซึ่งถือว่าเยอะมากๆเดี๋ยวจะทาให้ดูซึ่งเนื้อน้องไม่ค่อยกันน้ำเท่าไหร่นะทุกคนถ้าเกิดโดนน้ำจริงๆอ่ะแต่ถ้าสมมติเหงื่อๆอย่างเงี้ยต้องว่าน่าจะได้อยู่เห็นปะ นี่ เห็นผลเลยเฮ้ยเราอยู่แค่ในห้องนี้ก็เดินทางไปถึงแบบสิบสอง สิบสามแล้วนะไม่ธรรมดานะแตงกี้เธอเก่งนะมีสิทธิ์สอนใส่เสื้อแขนสั้นต้องทาให้ถึงข้างบนนะขาวจะวะขาวพองนี่เก่งมากเนี่ยเราจะมันมันเนื่องแต่ว่าถือว่าธรรมชาติมากๆนักเรียนอ่ะต้องว่าอาจจะชอบเพราะว่าผิวดูธรรมชาตินะคะทุกคนแล้วก็เนื้อจะเป็น feel เหมือนออฟ base สีส้มๆเพราะเนี้ยใครที่แบบผิวไม่ได้ขาวมากแต่ว่าน่าจะใช้ได้อยู่นะแต่ก็ไม่รู้ว่ะต้องลองเองอะมาต่อกันเลยทุกคนเดินทางมาครึ่งนึงแล้วแกฉันมีนี่อยู่ Oriental Princess ตัวนี้เนี่ยกันตายของจริงใครไปกินหมูกระทะหรือว่าใครแบบผมแบบไม่หอมไม่ชอบสระผมนะตัวนี้หอมมากหอมแบบแล้วราคาถูกอ่ะทุกคนร้อยกว่าบาทสองร้อยอ่ะคือแบบฉีดไปเลยอย่างเงี้ยอย่าให้เข้าหน้านะ โอ้ สดชื่นอ่ะอันนี้ตัวที่เท่าไหร่แล้วสิบห้าพอดีเดะหมดยังเก็บไม่ได้เป้าหมดแค่นี้ไม่ได้นะ หาก่อนอุ้ยนี่ไงฉันจะกินอันนี้เขาจะของพีบุนะครับทุกคนของอีฟอันนี้กินดีมาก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 เลยอันนี้ต้องบอกเลยนะกินดีมากกล่องเขาเป็นสีชมพูขึ้นไม่ได้แต่ว่าอันนี้ได้สองเม็ดเอาเว้ยแล้วไม่มีน้ำทุกคน
โหยหาความรักความเมตตา
ไม่มีน้ำไม่มีน้ำไม่น้ำ ได้น้ำแล้วอุ้ย โอ้โหนี่ไงนี่ไงออกส้มๆเห็นไหมล่ะชีชนเดียวกันเรื่องของ Fenty Beauty นะครับทุกคนอันนี้เป็นแบบแบบ shading ตลับโสโครกมากกับผิวลงเบาๆได้นี่ผิวหน้าแบบผิวหน้าดูคล้ำมากเลยแกตัวจริงเริ่มผิวดำคล้ำแล้วอะ นี่อันนี้เป็นแบบเหมือน shading นะครับทุกคนนะสี Private Island นะครับทุกคนนี่อุ๊ยอิงกุกันแดดแบบไม่กันน้ำใช้ได้ นี่ใช้ไปเลยผิวทาคงทาคออะไรก็ว่าไปทาคอ นี่ เห็นไหมล่ะ อุ้ยเจออีกแล้วอันนี้สีส้มเหมือนกันทุกคนเนี่ยอันนี้จริงๆมันเป็นส้มนะสีมันเป็นส้มอันนี้ของ Juicy Cotton นะครับของเฟลอนะครับทุกคนอันนี้สีสวยมากเดี๋ยวนะนี่ ออกส้มๆนี่ สวยมากหน้าตื่นเลยอะตื่นตื่นตื่น เกมหมดไม่ได้นะขอร้องล่ะ เอ๊ะสีส้มไม่มีแล้วเหรอ ทำไงดีอะ อะไรเดียว หมดแล้วอ่ะเครียดว่าอุ๊ยนี่ไงเจอแล้ว ทุกคนมีแป้งสีจันทร์อยู่อันนี้นะครับเป็นแป้งแบบน่าจะเป็นแป้งสูตรเก่าของเขานะครับทุกคนเบอร์หนึ่งนี่เห็นไหมยังไม่ได้ใช้เลยแป้งเบอร์หนึ่งตั้งจะแบบมาแทบๆใต้ตานิดละกันให้มันดูแบบไม่ได้คล้ำเกินตอนนี้หน้าตั้งฉ่ำแบบสุขภาพดีเกิน นะครับแล้วก็กดเป็นใต้ตาละกันให้ใต้ตาดูแบบตื่นนิดนึง นี่ นี่ นี่เออนี่นะสีส้มนะแกมันเป็นแบบนูดส้มนะแกไปถามได้เลยอาจารย์เฉลิมชัยเขาต้องตอบได้ว่าไม่ใช่สีครีมนะมันคือนูดส้มลงมาเลยนี่ปึ๊บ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 นี่จมูกเป็นทำเป็นคม เสร็จแล้วก็ไม่พออยู่ดีป่ะเอาไงอะเราควรหยุดแค่นี้ไหมหรือว่าเราจะยอมแพ้มึงแพ้ไม่ได้นะขนาดบางคนเขายังไม่ยอมแพ้เลยเราแพ้ไม่ได้นะเนี่ยยี่สิบมันอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดป่ะเนี่ยยี่สิบห้าแล้วยังดีป่ะ อ๋อไม่มีจริงๆอ่ะ มันไม่มีไม่ได้นะเว้ยแกมันแพ้มันแพ้เกินอ่ะเอานะเอากล้องไปก่อน ไปหาข้างหน้าดับหน้าเออไป มาครับทุกคนคือตอนนี้กูงงอย่างหนึ่งว่าออกมาได้ยังไงสภาพแบบนี้คือร้อนมากอากาศแบบทุกคนดูนะ ตีคือได้ฟังนะพยายามเต็มที่นะตอนนี้ขาดอีกประมาณสิบเอ็ดเลยอยากถามตีว่าสมมติเป็นคณะกรรมการหรือคนดูเนี่ยแตงสามารถที่จะเอาอย่างอื่นได้ไหมเช่นของกินหรืออะไรเงี้ยได้ไหม
ได้ แต่ห้ามกินส้ม มันตรงตัวไปเดี๋ยวมันง่ายไป
เอาอะไรดีอะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินที่มันเป็นส้มๆกันนะครับทุกคนเช่นส้มโอ
ส้มโอสีส้มมากเลยดิ
ถ้ามีคำว่าส้มอ่ะอ๋อเขาจะด่าว่าเขาโง่เง่าคิดเองไม่เป็น
ก็จริง ก็จริง
เดี๋ยวนะ กินก๋วยเตี๋ยว มันไม่มีสีส้ม
ใส่น้ำส้มไปดิ
ไม่ได้จีกินไม่ได้เป็นร้านเถอะ
เขาจะกินเธอก็รอก่อนเนาะ
กินเกี๊ยวได้ไหมเนี่ยเกี๊ยวเขามีเกี๊ยวอยู่ตรงเนี้ย
ฮะ เกี๊ยวมันเหลืองอะดิ
ฮะ
เกี๊ยวมันเหลือง
อร่อยปะ
A few moments later.
แกฟังนะในที่สุดฉันก็มาร้านแรกจะได้กินแล้วแก แต่ไปได้ไอติมจบเฮ้ยตีจะทำร้ายกันเกินไปแล้วนะ
แล้วไอติมสีส้มมีหรือเปล่าเออวานิลานี่ถือเป็นสีครีมนะ
เวลาเป็นสีส้ม
วานิลาสีครีม
สีส้มจะ
ครีม
เม้นมาเลยเวลาสีส้มสีครีมแล้วคือข้าวข้าวของข้าวไม่ได้กินคือของหวานแล้วนะที่จะโอ้โหเหลืองม่วงเหลืองม่วงอุ้ยอีจะกินได้นี่เนี่ย อุ้ย อันนี้ส้ม
ส้มอะไรน้ำตาล
โอ้โหตีเวอร์เกิน เนี่ย
เออเมลอนกินได้
อ๋อจะเห็นไอติมนะกินเมลอน
เมลอนส้ม
นี่ไงอุ้ยอันนี้ได้อันนี้ไม่สีส้มเป็นการเจโบถือว่าได้ตีขอเธอขอร้อง ลำลูกเกด
น้ำตาลปะวะ
แม่อันนี้ได้ สรุปว่าเราสามารถกินได้สองอย่างนะคะทุกคนก็คือลำลูกเกดแล้วก็วานิลาแล้วก็นี่
มะม่วงมะม่วงได้อะ
มะม่วงรอเบชมอคค่าอัลมอนด์มันกินได้เดี๋ยวดูก่อนว่ามันสามารถใช้กับเมนูไหนบ้าง
ไม่ได้มะคาร์บอนไม่ได้ลำลูกเกดกินได้เพราะลูกเกดสีส้ม
ขอเธอหิวข้าวมาก
สั่งอันนี้มาดิมะม่วงสุก
ทุกคนครับจะบอกว่าเนี่ยเป็นน้ำมังคุดบอกว่าเอาไว้แก้เลี่ยนขอบคุณนะสิ
น้ำอะไร ไม่
อะไรอ่ะ
เขาสั่งทุเรียนแตงไม่ได้สั่ง
สองแก้วเนาะ
แล้วมันก็ไม่ได้สีส้ม
ขอกินแก้วนึงขอร้อง
มันไม่ใช่สีส้ม
ขอกินแก้วนึงขอร้อง
มันเป็นสีน้ำตาล และแตงก็ไม่ได้สั่งเซตทุเรียนไม่แตง ขอให้ท้องเสีย
เฮ้ยไม่ได้รสชาติเลยอ่ะเพราะกินเข้าคอเร็วเกิน
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้
นี่กินไม่ได้ เอาแล้วกัน นี่คือส้มจริงเห็นปะส้มเลยอ่ะ โอ้โหอันนี้คือแบบอันนี้คือส้มเกินเลยอ่ะอันนี้คือส้มแบบส้มเลยอ่ะ ข้าวมือแรกของฉัน นี่ก็ส้มโหอันนี้ส้มจริง <laughs> ส้มจริงเหรอ โอ้ยทุกคนน้องน่ารักมากเลยทุกสีเลยดูดิ สีส้ม สีส้ม นี่ไงมาแล้วแต่ไม่ชอบสีส้มขนาดนั้นนะดิแต่ชอบก็ได้ดูดิน่ารักอ่ะอุ้ย พันสอง ถ้ามีคนดูคลิปนี้ถึงหนึ่งหมื่นวิวพอจะซื้อไปสองตัวแล้วจะเก็บไว้เองตัวนึงจะแจก ถ้าเกิดคนดูถึงหมื่นนะแค่หมื่นเดียวพอ
อืม
รอกันนะลูกเดี๋ยวให้คนดูให้ถึงก่อนแล้วเดี๋ยวมาซื้อ ตอนแรกจะซื้อมาร์กหน้าใช่ไหมแต่ว่ามาร์กหน้าคือแบบเราอย่างที่บอกคือคลิปเนี้ยสิ่งที่ต้องใช้สิ่งที่ต้องซื้อเนี่ยสิ่งนั้นคือดีจริงๆปังจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบยังไม่เคยลองเองก็เลยไม่อยากให้อยู่ในคลิปนี้เพราะฉะนั้นสีส้มในคลิปนี้ทั้งหมดอ่ะมันต้องเป็นสิ่งที่มันแบบ rare item ที่เรารู้สึกว่าเราใช้เองแล้วมันชอบจริงๆเข้าใจปะดูมาร์กหลายตัวอย่างเช่นมาโนมากิหรือแบบว่าเซนกะอะไรเงี้ยน่าใช้นะทุกคนแต่ว่าก็ยังไม่เคยลองใช้ไงก็เลยยังไม่ได้ซื้อเลยเพราะว่าเดี๋ยวผิดกฎกติกาส่วนตะกี้บอกให้ว่าไปหาซื้อเสื้อมาตีโชว์เสื้อซึ่ง footage ที่ทุกคนจะได้เห็นนะคือ footage ที่แบบมันไม่ครบนะทุกคนไอ้ดู
นี่
เสื้อสีส้มสวยมากแต่คืออะไรตีไม่ได้กดอัดจ้ะนี่ ไม่ได้กดอัดคลิป ไม่คือเล่าให้ฟังยื่นกล้องให้ตีใช่ไหมตีบอกว่ากดอัดตรงไหนอะตีถามมาคำนึงแล้วก็ทำไมถามอย่างนี้วะครั้งนี้ตัวเองอะเป็นคนแบบยื่นกล้องให้กลับมาทุกครั้งปุ๊บว่ามันกดปิดไปแล้วเขาจะมาถึงว่าตีถ่ายคลิปตรงนี้ให้หน่อยพอยื่นกล้องปุ๊บ เสร็จปุ๊บตีอ่ะเสร็จแล้วตียื่นกล้องกลับมาโดยที่ตีไม่ได้กดปิดอะไรทั้งสิ้นเลยนะแต่ในกล้องอะปิดแล้วตีปิดเป็นนี่ตีไม่รู้ได้ไงปรากฏอ๋อเปล่าจ้ะไม่ได้กดอัดเลย
ไม่ก็คือนึกว่าแตงกดอัดให้แล้วไง
ก็ใช่ไงแต่กลับมาปุ๊บอะกล้องอัดมันไอ้นี่แล้วไง
แตงไม่ได้กดอัดให้ไงนึกว่าแตงกดอัดให้แล้ว
คือไม่คิดจะรู้ไม่เคยคิดจะเรียนรู้อะไรทั้งสิ้นเลย
ไม่
เอาเหอะ บ๊ายบายทุกคน ทุกคน <laughs> คือสารภาพว่าฉันว่า mission นี้ fail ว่ะ ทำได้มันยี่สิบกว่านะครับทุกคนแล้วก็จริงๆแล้วว่าถ้าต้องไปซื้อมาร์กอันนั้นอะต้องว่าตั้งได้นะมาร์กมันประมาณแบบสี่สิบบาทเองอะแล้วถ้าเกิดซื้ออีกสักสิบชิ้นสี่ร้อยก็คือ mission นี้สำเร็จแต่ละพาดหัวคลิปอะไรไงว่าแบบสีส้มที่ต้องดีด้วยเข้าใจปะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรายังไม่ได้ใช้มันก็จะมาโกหกคนดูไม่ได้ก็จะเสียแกเอาเป็นว่าฉันไม่อยากแพ้อะ
เราซื้อไอติมเราซื้อเสื้อส้มใช่ปะ
คิสซิคิสซิคาปูชิโน่
แพ้ก็แพ้วะ ขาดไปนิดนึงเองอะทุกคน ไม่ <laughs> เป็นไรครับทุกคนเอาเป็นว่า mission ยังไม่สำเร็จนะครับทุกคนในการที่ใช้สีส้มสามสิบเอ็ดชิ้นใครผิดหวังแล้วก็พิมพ์มาได้นะครับทุกคนแล้วก็ทุกคนคิดว่าอะไรที่จะสามารถใช้สกินแคร์สีส้มดีทุกคนลองเม้นต์มาหน่อยนะครับเผื่อตังจะไปหาสกินแคร์นั้นมาใช้แล้วก็จะมีแก้ตัว อี พี สองส่วนอยากให้ตั้งทำสีอะไรอีกอะไรเงี้ยตั้งว่าสีเขียวสีเงินเนี่ยตั้งว่าตั้งได้วะสีเงินคือตั้งว่าจะชนะเลยก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายนะครับฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ คลิปโอ้โหข้างหลังรกมากเลยอะเดี๋ยวจัดเตียงก่อนสีส้มนะครับทุกคนก็ยินดีกับคะแนนสูงสุดนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนายกที่กำลังจะเกิดขึ้นคนล่าสุดนะครับทุกคนนะก็จริงๆอย่างที่บอกเลยคือสมัยนี้การเมืองอะเป็นเรื่องที่เราไม่ควรมองข้ามอีกต่อไปแล้วนะครับทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยแบบศึกษาเรื่องการเมืองเยอะๆจริงๆอะไม่ได้เข้าข้างใครนะ เข้าข้างแหละ แต่รู้สึกว่าแบบบางทีอะเราแพ้ได้ถ้าเกิดผลออกมาว่าเราแพ้จริงๆแบบโปร่งใสนะครับแต่ถ้าเกิดอะไรไม่โปร่งใสมันคิดว่าเนี้ยมันไม่ควรจะแบบยอมแพ้โดยใช้เหตุเข้าใจไหม <coughs> บาย